สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งก่อนเกม วิเคราะห์สถานการณ์ของฟุตบอลไทยลีกหนึ่งที่จะลงแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับโปรแกรมสัปดาห์นี้ยังมีเพียงแค่เจ็ดคู่เหมือนเดิมเพราะว่า บี จี ปทุมยังอยู่ในช่วงของการกักตัวที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หลังจากเสร็จภารกิจจากศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก ส่วนคู่ใหญ่ประจำสัปดาห์ซูเปอร์บิ๊กแมตช์เป็นการเจอกันของ บี ยู แบงค็อก ยูไนเต็ด เปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่าสภาพทั้งสองทีมเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงส่วนโปรแกรมวันศุกร์ก็น่าติดตามนะครับเปิดหัวมาก่อนด้วยการเจอกันของเมืองทองกับทางราชบุรีถ้าพร้อมแล้วนะครับกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube และก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราถ้าพร้อมแล้วไปติดตามเกมคู่แรกกันครับคู่เปิดหัวของสัปดาห์ที่สี่จะเริ่มเตะวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้ในเวลาหกโมงเย็นที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมช่องห้าแล้วก็ เอ ไอ เอส Play ถ่ายทอดสดเป็นการเจอกันของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชันมังกรราชบุรี เอฟ ซี ก็มองที่ความพร้อมก่อนนะครับความสดเนี่ยทางฝั่งเมืองทองได้เปรียบนิดหน่อยเพราะว่าได้พักมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนื่องจากเป็นเกมที่ต้องเจอกับ บี จี แล้ว บี จี เนี่ยลงแข่งขันไม่ได้เพราะต้องกักตัวอยู่ที่ภูเก็ตหลังจากเสร็จศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก กับทางชุนบุ๊กมาที่เกาหลีใต้ก็เลยทำให้มาริโอยูรอฟสกี้เพิ่งจะลงไปแค่สองเกมจากการบุกเสมอกับประจวบ สองสอง และก็ไล่ตีเสมอชลบุรี สามสาม หลังจากถูกนำไปก่อนถึง สามศูนย์ ก็เลยอยู่อันดับ สิบสาม ของตารางก่อนเล่นในวีคนี้สภาพทีมของเมืองทองค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับตัวหลักไม่มีใครติดโทษแบนซึ่งมาริโอสามารถเลือกจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามได้เต็มที่บวกกับการไล่ตีเจ้าชลบุรีทั้งที่ตามหลังสามลูกผมเชื่อว่ามันเพิ่มความมั่นใจให้กับบรรดาตัวรุกอย่างแน่นอนเพราะว่าบอลจะแพ้เนี่ยกลับมามีแต้มแล้วสกอร์ที่ตามหลังมันเป็นสกอร์ที่ตามหลังแบบขาดลอยใครจะไปเชื่อนะครับว่าจะกลับมาได้แล้วใช้เวลาตีเสมอเพียงแค่สิบเอ็ดนาทีโดยเฉพาะกับอดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าตัวความหวังเบอร์หนึ่งของทีมที่เปิดสกอร์แรกในซีซั่นนี้ได้แล้วมาดูโฉมหน้าตัวจริงของเมืองทองที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะลงตัวแล้วนะครับระบบยังคงเหมือนเดิม สี่หนึ่งสี่หนึ่ง หรือว่าหมุนมาเป็น สี่สามสาม ได้ระหว่างเกมประตูสมพรยศเฝ้าเสาเกมรับแบ็คขวาสุพรปีนกาตาโพแบ็คซ้ายใช้วัฒนากรสวัสดิ์ละครแล้วก็คู่เซนเตอร์ลูคัสโฮชากับชาติชายแสงดาวนี่คือ back four ที่ดีที่สุดนะครับอย่ามีใครเจ็บอย่ามีใครแบนรับรองเมืองทองก็พอจะอุ่นใจได้บ้างเวลาต้องเจอกับทีมยักษ์ใหญ่ด้วยกันส่วนมิดฟิลด์ตัวรับก็จะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์ตัวรุกซาดอมีซาเยฟกับวงศกรชัยกุลเทวินหรือว่าอาจจะเป็นธีรพลย้อเย้ยที่ได้เล่นแบบเต็มๆแล้วนะครับหลังจากที่ลงมาชิมรางเป็นสำรองและได้เวลาในการลงเล่นมากขึ้นตามลำดับ ริมเส้นวิลเลนป๊อปยืนทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยเป็นพิชาอุทราอาจจะเบียดทางปรเมศอาจวิไลสตาร์ทก่อนและหน้าเป้าก็เป็นอดิศักดิ์ไกรสอนเหมือนเดิมส่วนทีมเยือนราชบุรีมีเกมลงเล่นไปแล้วสามนัดซึ่งสามนัดที่ผ่านมาของราชันมังกรบุกชนะขอนแก่นยูไนเต็ด สองศูนย์ บุกแพ้ บี จี ศูนย์สอง และล่าสุดบุกไปยันเสมอเชียงราย ศูนย์ศูนย์ ทั้งที่เหลือสิบคนก็มีสี่แต้มอยู่อันดับเจ็ดนัดขนาดนี้ปัญหาของทีมเยือนในเกมวันนี้ก็คือการโดนใบแดงของลุควูดแลนด์กองหลังฟิลิปปินส์โควต้าอาเซียนที่ถูกไล่ออกนัดที่เจอกับเชียงรายทำให้ถูกแบนหนึ่งนัดเล่นไม่ได้เชฟเกมรับอาจต้องปรับยืนพอสมควรเลยครับก็ต้องดูว่าราชบุรีจะมาไม้ไหนกับการเยือนรังกิเลนผยองเพราะเกมที่บุกรังกวางซงใช้ระบบหลังสามมีวูดแลนด์ปวีและก็ปวินวัฒน์เล่นร่วมกันแต่เมื่อวูดแลนด์โดนแบนน่าสนใจเลยครับโค้ชเจี๊ยบจะงัดแผนการเล่นแบบไหนมาใช้แต่หากถามมุมมองผมการออกไปเยือนเล่น play safe ไปก่อนแน่นอนอยู่แล้วนะครับหวังเอาแต้มกลับออกไปเหมือนที่ทำได้กับเชียงรายคือการซื้อเรื่องเกมรับไว้ก่อนแล้วดักจังหวะโต้ดีๆส่วนการจัดทัพหากใช้หลังสามตำแหน่งนายทวารจอมเซฟอย่างกำพลปฐมอัคกุลเนี่ยลงแน่นอนนะครับกองหลังวูดแลนด์โดนแบนก็สามารถใส่จิรวัฒน์ทองแสงพราวมายืนฝั่งซ้ายและขยับปวินวัฒน์ไปยืนทางขวาตัวสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่ายังเป็นปวีอยู่แล้วนะครับวิงแบ็กซ้ายเกียรติศักดิ์เจมอุดมส่วนขวาเนี่ยเป็นสิริโชคกันหนูขณะที่ตรงกลางปฐมชัยเสือสกุลเหมือนจะมีปัญหาเรื่องของผลตรวจโควิดแต่ว่าถ้าผลยืนยันออกมาเป็นลบก่อนเกมจะเริ่มก็ลงเล่นได้นะครับเพราะว่าปีนี้ไทยลีกจะมีการตรวจโควิดก่อนแข่งหากใครผลเป็นบวกหมดสิทธิ์เล่นทันทีซึ่งถ้าเกิดว่าปฐมชัยไม่พร้อมก็ยังมีกฤษณนนท์ศรีสุวรรณลงมาตัดเกมแทนได้และก็ใช้เซบาสเตียนบูทริตขับเคลื่อนเกมกับธนารากรนุ่มจันทร์สกุลส่วนคู่หน้าแดเลกับสตีเฟนดองจิวป่วนเกมรับเจ้าบ้านคู่นี้ผมมองว่าราชบุรีเน้นเกมรับอยู่แล้วนะครับปล่อยให้เมืองทองครองบอลไปมาแล้วก็รอจังหวะดักตัดแล้วโต้เอาเกมรุกมีลองจิวกับแดเลอดีตเด็กเก่าของเมืองทองที่จะกลับมาเยือนถิ่นเก่าครั้งแรกหลังจากที่ย้ายออกไปผมเชื่อว่าก็สามารถขู่แนวรับของเมืองทองได้นะครับเพราะว่ารู้ศักยภาพกันดีอยู่แล้วก็เป็นเกมที่คงต้องเน้นแบบสุดๆนะครับเมืองทองเพราะว่าต้องการสามแต้มเกมแรกของฤดูกาลแล้วเล่นในบ้านซะด้วยก็คงเป็นช้อยอื่นไปไม่ได้แล้วได้พักไปอีกต่างหากความสดมีมากกว่าคู่นี้เจอกันสิบเจ็ดนัดทุกรายการในเมืองทองชนะได้สิบเอ็ดเสมอสามแล้วก็แพ้ให้กับราชบุรีไปแค่สามนัดการเล่นที่บ้านของตัวเองสองเกมหลังลงเอยด้วยชัยชนะ สองหนึ่ง ทั้งหมดส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในเกมลีกซีซั่นที่แล้วเมืองทองบุกชนะ สามหนึ่ง จ่ายแฮตทริกของมีซาเยฟด้วยครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นทีเด็ดทำแสบใส่ราชบุรีได้อีกหรือไม่ส่วนเกมวันเสาร์มีเตะสามคู่ครับเริ่มจากแบงคอกพบกับบุรีรัมย์อันนี้เตะเร็วเลยครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าบ้านแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีสี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งซึ่งการพ่ายแพ้นั้นก็เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบุกไปแพ้สมุทรปราการซิตี้หนึ่งต่อสามจะลงสนามเจอกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มกำลังสะเด็ดน้ำเลยครับขึ้นไปยืนเป็นจ่าฝูงหลังจากเล่นมาสามเกมคู่นี้ชมสดๆได้ที่แอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play ครับสภาพทีมแบงค็อกเจ้าถิ่นไม่มีแน่ๆก็คือทศวรรษลิ้มมนัสเสถียรที่โดนไล่ออกเพราะว่าไปยกเท้าสูงยันใส่เจริญศักดิ์วงกรแต่คู่นี้เขาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเจ้าปิงเนี่ยต้องชดใช้โทษแบนหนึ่งนัดในเกมนี้ทันทีส่วนตำแหน่งอื่นๆถือว่าสมบูรณ์ระบบการเล่น สี่ สาม สาม เหมือนเดิมผมคิดว่าโค้ชแบนทศวรรษศรีปานยึดมาน่าจะมีไมเคิลฟาเกสกาดเฝ้าเสาส่วนเกมรับทิสตองโดแบ็คขวา ซ้ายเนี่ยเป็นพิรพัฒน์โนชชัยยา เซนเตอร์มาเนลทอมเบียกับเอเวอร์ตันกอนซาเวสตรงกลางวิสรุตอิมอุระจะกลับมาออกสตาร์ตตัวจริงในตำแหน่งตัวรับแล้วก็มีธิติพันธ์พ่วงจันทร์กับปกเกล้าอนันต์ขับเคลื่อนเกมส่วนด้านบนครับแอนโทนีคาร์เตอร์เป็นหน้าเป้าและมีวันเดอร์ลุยส์กับเฮเบตตี้เป็นตัวสนับสนุนส่วนผู้มาเยือนอย่างบุรีรัมย์สภาพทีมมีความลงตัวแล้วก็สมบูรณ์แบบเกือบจะทุกตำแหน่งติดตรงที่วิงแบ็กซ้ายนี่แหละครับยังต้องปรับจูนกันอยู่เพราะว่าอเล็กซานเดรกามาต้องขยับคนนู้นคนนี้สับเปลี่ยนมาตลอดแต่ประเด็นมันคือไม่ได้กระทบต่อเชฟระบบการเล่นเลยนะครับผมถือว่ามันมีความยืดหยุ่นที่ดีมากณตอนนี้ดูเหมือนปิยพลผานิชกุลจะตอบโจทย์มากกว่าใครเพื่อนเพราะเล่นมาสองเกมติดแล้ว สาม สี่ หนึ่ง สอง ระบบการเล่นของบุรีรัมย์ประตูเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินแผงกองหลังสามคนพันษาเหวิบูลย์ดีเก่าแล้วก็เรบินซูลากาวิงแบ็กขวานฤบดินทร์วิรวัฒน์โนดมซ้ายเป็นปิยพลผานิชกุลตรงกลางรัตนากรใหม่คามิกับพิรดลชำรัศมีซึ่งเริ่มประสานงานกันลงตัวมากยิ่งขึ้นส่วนแดนหน้าเนี่ยปล่อยเลยครับสุภโชคสารชาติเป็นตัวรุกหลังคู่หน้าที่จะมีซามูเอลโรซากับสุภชัยใจเด็ดที่ฟอร์มกำลังแรงนับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด มีการบันทึกสถิติการเจอกันของทั้งคู่นี้นะครับในทุกรายการเอาไว้ที่ ยี่สิบแปด นัดปรากฏว่าแบงคอกชนะบุรีรัมย์ได้แค่สามนัดนะครับแล้วก็เสมอห้าส่วนบุรีรัมย์เป็นฝ่ายยัดเยียดความปราชัยให้กับแข้งเทพมากถึงยี่สิบนัดคือเรื่องของสถิติเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าบุรีรัมย์เหนือกว่าเยอะอยู่แล้วขณะที่ฤดูกาลที่แล้วก็เป็นบุรีรัมย์ครับที่เอาชนะได้ทั้งไปและก็กลับโดยที่บ้านแบงคอกจบ สองหนึ่ง แล้วก็ที่บ้านของบุรีรัมย์เนี่ยจบ สองศูนย์ แล้วชัยชนะครั้งสุดท้ายของ บี ยู ที่มีเหนือบุรีรัมย์คือ สิบหก เกมที่แล้วครับ ยี่สิบสอง ตุลาคมปี สองพันสิบสี่ ในเกมไทยลีกด้วยสกอร์ สองศูนย์ โดยโรแมนกัสมี่เหมาคนเดียวทั้งสองลูกแต่ผมมองว่าเกมนี้มันน่าสนใจนะครับแบงคอกแพ้มาด้วยสภาพตัวผู้เล่นที่เหลือสิบคนจากนัดก่อนหวังจะแก้ตัวแน่นอนความใหญ่ของคาร์เตอร์จะตันกับแนวรับบุรีรัมย์ได้ดีแค่ไหนต้องพิสูจน์ตัวเองอีกพอสมควรนะครับเพราะว่าฟอร์มที่ผ่านมายังไม่ดีและยังนับหนึ่งกับการยิงประตูในไทยลีกไม่ได้จุดนี้ก็น่าสนใจส่วนความสามารถเฉพาะตัวของเฮเบตี้กับวันเดอร์ในการเลี้ยงกินตัวจะแผลงฤทธิ์ออกหรือเปล่าหรือว่าจะทำลายจังหวะของเพื่อนร่วมทีมกันเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนวรับของบุรีรัมย์จะเป็นฝ่ายให้คำตอบส่วนปราสาทสายฟ้าความลงตัวแดนหน้ากระสุนไม่ฝืดแล้วนะครับผมมองว่าตอนนี้มีความมั่นใจแล้วอยู่ที่จะสม่ำเสมอหรือเปล่าและถ้าเกิดว่าเจอเกมที่ตีบตันเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาอย่างไรส่วนในมุมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกุนซือทั้งสองฝั่งเป็นพวกแท็กติกเยอะแล้วก็อาจจะคิดเยอะจนเกมอึดอัดไปด้วยเอาเป็นว่าขอให้ประตูแรกมาเร็วดีกว่าในมุมคนดูจะทำให้เกมมันออกรสออกชาติได้มากแน่ๆซึ่งในใจลึกผมยังเชื่อว่าคู่นี้มีผลแพ้ชนะแน่นอนไม่น่าออกเสมอครับจากนั้นไปต่อกันที่สนามกีฬาอบจจังหวัดขอนแก่นน้องใหม่อย่างโจอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับศึกอย่างฉลามชลชลบุรี เอฟซี คู่นี้เตะหกโมงเย็นครับแฟนฟุตบอลก็รับชมได้สองช่องทางทีวีก็ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าแล้วก็แอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play เหมือนเดิมเจ้าบ้านเกมที่แล้วบุกแพ้การท่าเรือ ศูนย์สอง ทำให้เล่นไปสามนัดมีสามแต้มจากการชนะประจวบรั้งที่สิบสองก่อนจะเริ่มสัปดาห์นี้ซึ่งการกลับมาเล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาน่าจะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นโดยสภาพทีมไม่มีตัวหลักติดโทษแบนแกนหลักอิฟสันเมโลดักลาสโคโบปานเดชาเงินประเสริฐโจชัวกรอมแมนพร้อมในการออกสตาร์ทแต่ละตำแหน่งหมดซึ่งขอนแก่นมีตัวเลขในเกมแพ้การท่าเรือที่น่าสนใจพวกเขาสามารถสร้างโอกาสจบสกอร์ได้มากกว่าท่าเรือด้วยนะครับ สิบสี่ ครั้งยิงเข้ากรอบมากถึง หก ครั้งแต่ปัญหาคือความคมนี่แหละครับส่วนชลบุรีนัดที่แล้วพวกเขาพลิกแซงหนองบัว สามหนึ่ง ทำให้อยู่ที่สามมีห้าแต้มผมก็มองว่าลูกทีมของโค้ชเตี้ยเนี่ยได้ระบบที่ลงตัวแล้วนะครับโดยเฉพาะแดนกลางที่ใช้การยืนแบบ diamond แล้วก็วางเดนิสบูริโลกับยูพยองซูเป็นคู่หัวหอกล่าตาข่ายมีจิดี้คันยุคปั้นเกมเป็น playmaker แล้วก็ทำให้การ passing บอลของชลบุรีเนี่ยมันมีความสวยงามโดยเคมีเนี่ยค่อนข้างจะลงตัวกับบรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเลยชลบุรีเป็นบอลที่เน้นการสร้างโอกาสเท้าสู่เท้าแล้วเล่นเอาชัวร์เน้นเกมด้านข้างเปิดเข้าในให้สองหัวหอกเนี่ยได้ชาร์จซึ่งเป็นจุดเด่นคราวนี้นะครับเมื่อคู่หน้าครบเครื่องเดนนิสเล่นลูกกลางอากาศดียูพยองซูก็เป็นตัวที่เข้าฮอสได้ดีมองภาพรวมทั้งหมดแล้วผมเชื่อว่าชลบุรีมีดีพอที่จะบุกไปเก็บสามแต้มได้เลยนะครับต่อกันที่เวลาเดียวกันครับขึ้นเหนือไปที่สิงห์สเตเดียมเจ้าถิ่นกวางซงมหาภัยเชียงราย ยูไนเต็ดที่ลงเล่นไปสามนัดมีห้าแต้มพวกเขาอยู่ที่ห้าเกมนี้ได้เล่นในบ้านต่อเนื่องเปิดบ้านเจอกับประจวบที่มีสองคะแนนจากสามนัดอยู่อันดับสิบสี่แล้วก็ยังไม่ชนะใครคู่นี้แฟนบอลชมได้ที่ททบห้า เอช ดี วัน แล้วก็แอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play ความน่าสนใจของเกมคู่นี้อยู่ที่การกลับมาเยือนถิ่นเก่าของมาซามิทากิครับซึ่งการได้เข้ามาทำประจวบปีนี้ผมว่าเขาทำบอลได้สนุกแล้วก็น่าดูมากๆเพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันยังไม่ลงล็อกเท่าที่ควรแล้วก็เรี่ยวแรงในการเล่น pressing ตามแบบฉบับของญี่ปุ่นเนี่ยนักกีฬาอาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวพอสมควรแถมผลการแข่งขันที่มันยังไม่ได้นะครับมันก็เลยทำให้นักเตะยังไม่มีความมั่นใจอย่างเกมที่แล้วเนี่ยเกือบจะคว้าสามแต้มนำสุพรรณก่อนสองลูกแต่สุดท้ายเสมอโดยโจทย์ของทากิคือการกลับไปปรับสองหัวหอกอย่างวิลเลนโมต้ากับเฟเรราดอสตันโตสครับที่ไม่ค่อยจะคมเท่าไหร่การต่อบอลเล่นร่วมกันเนี่ยดีมากๆแต่จังหวะจบเนี่ยมันใช้โอกาสเปลืองอีกมุมหนึ่งผมว่าทากิก็อยากวัดฝีมือตัวเองกับการเผชิญหน้าทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งอย่างปีที่แล้วเนี่ยเขาคุมระยองซึ่งเป็นทีมท้ายตารางขีดความสามารถนักเตะไม่ได้ดีเหมือนตอนทำประจวบในปีนี้แต่ยังสู้กับเชียงรายได้สนุกนะครับและแพ้ไปเพียงสองต่อสามในการมาเยือนสิงห์สเตเดียมส่วนเชียงรายแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่ปัญหาคือการใช้งานผู้เล่นตัวหลักตัวเดิมๆมันจะยืนระยะได้ดีแค่ไหนเพราะแม้ว่าคุณภาพนักเตะจะมีแต่ระดับ top top แต่ถ้าเกิดลงเล่นต่อเนื่องมากเกินไปมันอาจกระทบได้เหมือนกันนะครับอย่างเกมที่แล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าคู่แข่งเริ่มจับทางได้ตัวเยอะกว่าราชบุรีแต่ยิงประตูไม่ได้และดูมีความฝืดพอสมควรกับจังหวะสุดท้ายจบ ศูนย์ศูนย์ โอกาส ยี่สิบแปด ครั้งเข้ากรอบไป เก้า ครั้งแต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้มันก็ชัดแล้วว่าปัญหาคือพื้นที่สุดท้ายส่วนตัวผู้เล่นเกมนี้ของเชียงรายยังอยู่กันครบนะครับนำโดยบิโรซิมาเอกนิษฐ์ปัญญารวมถึงพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลและศิวกรเตตระกูลส่วนวันอาทิตย์ไปดูกันหน่อยครับยี่สิบหกกันยายนคู่แรกหกโมงเย็นที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีเจ้าบ้านช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่หล่นไปรั้งอันดับสุดท้ายของตารางหลังผ่านไปสามนัดเก็บได้เพียงแต้มเดียวต้องรับมือกับโคราชทีมอันดับสิบเอ็ดที่เพิ่งจะหาชัยชนะเกมแรกเจอในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านชนะโปลิสเทโรไป หนึ่งศูนย์ คู่นี้ชมได้ที่ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play เชียงใหม่ของทางโค้ชอ่านสุรพงษ์คงเทพกำลังเจอสถานการณ์ที่กดดันสุดๆหากว่าเกมนี้พลาดอีกผมว่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงสูงเลยนะครับในถิ่นช้างเผือกเพราะฉะนั้นต้องจับตาดูคู่นี้ให้ดีๆเลยครับเพราะการขึ้นมาจากลีกรองที่เป็นทีมใหญ่ ขึ้นมาเล่นบนไทยลีกเนี่ยสถานะมันเปลี่ยนนะครับจากบอลที่คุณเคยครองเกมคู่แข่งต้องเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาวันนี้คุณกลายเป็นฝ่ายเคลื่อนที่ซะเองและถ้าเกิดเรี่ยวแรงไม่ถึงเนี่ยโอกาสที่คุณจะหมดก่อนก็มีเหมือนกันและผมเห็นชัดเจนนะครับว่าบอลโค้ชอั๋นพยายามจะเล่น pressing แต่มันทำได้ไม่สุดเพราะว่าพละกำลังของนักเตะเนี่ยมันยังไม่มาอย่างเกมที่แล้วแพ้บุรีรัมย์ศูนย์ต่อสี่คุณภาพของผู้เล่นเชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะกับแท็กติกที่จะใช้แบบนี้ในช่วงเวลานี้ฉะนั้นต้องดูว่าโค้ชอั๋นนั้นจะปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นหรือเปล่าเพื่อนำผลการแข่งขันที่ดีกลับมาก่อนแม้ว่าแนวทางของตัวเองจะยังมีแต่ก็ทำต่อไปแต่ในคู่ขนานของการทำผลงานเพื่อให้ทีมอยู่รอดเนี่ยมันก็ต้องเสี่ยงและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาสำคัญส่วนนครราชสีมาหลังจากได้ชัยชนะนัดแรกไปแล้วความมั่นใจก็มาเต็มนะครับผมถือว่านักเตะสมบูรณ์มีความแข็งแกร่งในเกมรับคนไทยล้วนก็เริ่มจะกลับมามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นหลังจากฟอร์มบู่ในช่วงก่อนหน้านี้พิสูจน์ได้จากสถิติผลงานเกมล่าสุดที่ชนะเทโรทั้งในแง่ของการป้องกันการสกัดกั้นส่วนเกมรุกอาจต้องเช็คทางความเมคาริคารีที่บาดเจ็บว่าจะพร้อมหรือไม่ถ้าไม่ได้โอกาสของจักริดนิยมสุขก็คงออกสตาร์ทตัวจริงเหมือนเดิมอีกมุมที่น่าสนใจของคู่นี้ก็คือตัวกุนซือนี่แหละครับอย่างที่รู้กันว่าโค้ชอั๋นกับทางโค้ชโจคือสองกุนซือหนุ่มไฟแรงของเมืองไทยและก็เป็นเพื่อนก๊วนเดียวกันกับทางโค้ชอู๊ดสราวุธตรีพันธ์ของการท่าเรือแต่โค้ชโจยังเป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้เรียน pro license นะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงความสำเร็จแบบเป็นรูปธรรมใครจะไปเชื่อครับโค้ชโจได้ทำออกมาได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับในปีที่แล้วและปีนี้ก็เดินหน้าเก็บสามแต้มไปแล้วและเห็นวิธีการในการเล่นของโคราชที่กลับมามีทรงที่น่าสนใจพร้อมกับคุณภาพของตัวต่างชาติที่ผมเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่แรงกลับมาลงตัวไม่มีอาการบาดเจ็บและเขาเริ่มสื่อสารกันได้ก็อาจจะกลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งส่วนโค้ชอั๋นก็ต้องกู้ชื่อหน่อยนะครับเพราะว่าสองฤดูกาลหลังสุดเนี่ยเขาทำสุโขทัยแล้วก็เชียงใหม่ตกชั้นดังนั้นคืองานใหญ่และงานชิ้นสำคัญที่เขาจะพลาดไม่ได้แล้วนะครับและผมบอกเลยว่ามีคนรอเสียบแน่นอนถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเพราะตอนนี้เนี่ยกุนซือ pro license เฉพาะคนไทยที่ว่างงานก็มีแล้วต่างชาติที่เคยทำในไทยลีกก็มีและผมเชื่อว่าเขาก็จับยามสามตาดูดวงชะตาของโค้ชอั๋นอยู่แน่นอนขยับไปดูเกมของสุพรรณบุรีเจอการท่าเรือคู่นี้เตะเวลา สิบแปดนาฬิกาที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีแฟนบอลรับชมได้สองช่องทางครับทีวี พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก และแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play ช้างศึกยุทธถียังไม่สามารถเก็บสามแต้มได้เลยนะครับแต่พวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครเป็นทีมจอมเสมอนัดล่าสุดเอาตัวรอดได้ตามประจวบสองลูกแต่ก็กลับมาเอาคืนเกมนี้เล่นในบ้านต่อครับต้องวัดใจอเดบาโยว่าจะวางหมากแบบไหนเพื่อให้สยบสิงห์เจ้าท่าเรื่องตัวผู้เล่นไม่มีปัญหาครับตัวหลักพร้อมลงสนามกันหมดดานิโลอัลเวสมีสกอร์แรกแล้วน่าจะเสริมความมั่นใจได้และปัญหาของสุพรรณที่ผมมองว่ามันเป็นความสม่ำเสมอของปัญหาก็คือการยืนระยะระหว่างเกมนี่แหละครับมันไม่เสถียรบางเกมดีดีใจหายอย่างเกมกับบุรีรัมย์เกมแรกโอ้โหแข็งแกร่งมาเลยครับเจาะเท่าไหร่ก็เจาะไม่เข้าแต่พอมาเจอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่น่าจะปิดเกมสามแต้มมาพลาดโดนตีเสมอท้ายเกมกับประจวบต้องออกแรงเหนื่อยไล่เอาคืนนี่คือโจทย์ของอเดบาโย ที่ต้องทำให้ลูกทีมมีสมาธิมากกว่านี้ส่วนการท่าเรือชัยชนะเหนือขอนแก่นยูไนเต็ดถือว่ามีแผลให้เห็นพอสมควรแม้ว่าสกอร์จะเหนือกว่าครองบอลมากกว่าแต่ในช่วงครึ่งหลังเกือบตายเหมือนกันนะครับและสิ่งสำคัญก็คือการเล่นเกมรับของทางโค้ชโอ่งผมบอกได้เลยนะครับมันไม่ใช่ nature ของการท่าเรือตัวนักเตะ character พวกเขาเนี่ยเน้นเกมรุกซึ่งโค้ชโอ่งก็ยอมรับนะครับว่าหลังจากจบเกมมันมีความกดดันระหว่างเกมมากทุกคนก็เล่นเกรงกันไปหมดแต่พอชนะแล้วน่าจะปลดล็อกได้ก็ต้องมาดูเกมนี้นะครับว่าการผ่อนคลายหลังจากเก็บสามแต้มของการท่าเรือด้วยการเยือนสุพรรณบุรีมันจะง่ายจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดฟอร์มดีขึ้นมาคว้าสามแต้มกลับไปได้ก็จะส่งผลดีฟอร์มติดลมบนได้เลยเช่นเดียวกันมาดูคู่ของโปลิศเทโรพบกับสมุทรปราการซิตี้คู่นี้ก็น่าดูนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาเตะที่บุญญจินดามีการถ่ายทอดสองช่องทางแอปพลิเคชัน เอ เอส Play แล้วก็ททบห้า เอช ดี วัน มังกรเล่าเงินนี่คือการลงเล่นในบ้านครั้งแรกของซีซั่นหลังจากออกไปเยือนสามเกมเสมอท่าเรือแพ้บุรีรัมย์แล้วก็ล่าสุดแพ้ให้กับนครราชสีมาซึ่งมีหนึ่งแต้มลูกทีมของทางโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคต้องการสามแต้มจริงๆในเกมนี้นะครับก็มองว่ามีโอกาสที่ดีด้วยตัวผู้เล่นไม่มีปัญหาส่วนสามตัวรุกทั้งธีรเทพวิโนไทยอาทิตย์บุตรจินดาและเอวันโดปาลิสตายังพร้อมในการลงสนามเหมือนเดิมแต่ผมว่าอาจต้องเหลาความคมให้กับเอวันโดหน่อยนะครับเพราะว่าหลังจากซัดสองประตูสุดสวยให้กับท่าเรือก็หายไปเลยส่วนเรื่องของรูปเกมแผนต่างๆแนวทางการเล่นผมว่าค่อนข้างจะลงตัวระบบ สาม สี่ สาม นี่แหละครับเหลือแค่จังหวะจบที่ยังเป็นปัญหาอยู่ส่วนเขี้ยวสมุทรของมาซาทาดะอิชิอิที่แฟนบอลไทยให้ความสนใจและพูดถึงกันเยอะอยากให้มาคุมทีมชาติไทยผมมองว่าผลงานปีนี้เนี่ยท้าทายมากเสียตัวหลักไปเยอะค่อนทีมแต่ว่าเล่นไปสามนัดมีเจ็ดแต้มแต่คราวนี้นะผมมองแบบนี้ครับยังไงอิชิอิก็ยังคงต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอดและการยกระดับทีมขึ้นมามันต้องใช้เวลานะครับบอลตรงนี้เนี่ยเป็นบอลต้นเกมบอลต้นน้ำต้องวัดกันยาวๆปีที่แล้วเนี่ยนะครับอิชิก็สร้างทีมมาจากผู้เล่นตัวหลักแต่ว่าเขาไม่ได้ต่อยอดเพราะว่านักเตะหลายคนนั้นเลือกที่จะออกจากทีมไปคราวนี้นะครับก็ต้องมาดูว่าโจทย์ความท้าทายใหม่ที่ผ่านสามเกมถือว่าสอบผ่านแต่มันยังผ่านพอหรือเปล่าเพราะว่าการชนะแบงคอกที่เหลือสิบคนในตอนแรกผมเชื่อว่าหลายคนอาจไม่มีคำถามแต่สำหรับผมนะครับและคนที่ดูบอลแบบต่อเนื่องผมคิดว่าในช่วงต้นเกมก่อนที่แบงคอกจะเหลือสิบคนเนี่ยรูปเกมของสมุทรปราการเป็นรองนะครับต่อบอลขึ้นไปแทบจะไม่ได้แต่พอมันเหลือสิบคนแล้วตัวของสมุทรปราการมากกว่าฟุตบอลมันก็เลยดูง่ายหมดแต่ก็ต้องชมว่าอิชิมีความใจเย็นและมีความละเมียดละไมในการเข้าทำพอสมควรฉะนั้นผมขออีกเกมนึงครับเกมนี้หากพวกเขาบุกชนะเทโรได้ผมบอกเลยครับอันนี้ของจริงและสู้ได้เลยสำหรับทุกทีมในไทยลีกเว้นแต่ว่าหลังจากนี้จะมีตัวหลักเจ็บนั่นแหละครับเพราะจุดอ่อนของสมุทรปราการคือตัวหลักมีให้ใช้เพียงเท่านี้ขาดใครคนใดคนหนึ่งไปส่งผลกับทีมแน่นอนผู้เล่นต้องเช็คกันนะครับที่เจ็บไปแล้วล่าสุดเนี่ยก็คือชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์พลาดลงเล่นในเกมที่แล้วส่วนตัวติดทดแบนไม่มีแล้วก็หัวใจในเกมรับก็เป็นอาริซาริโฟวิชตรงกลางเนี่ยมียูโตโอโนะส่วนตัวรุกเจริญศักดิ์วงกรกับไดซึเกะซากาอิคุมเกมด้านข้างตัวบนก็มีเอเลียนโรกอนซาก้าเป็นตัวชูโรงก็น่าจะวัดใจเขี้ยวสมุทรของอิชิอิแล้วแหละครับว่าเกมนี้จะลงเอยแบบไหนแต่ผมก็แอบเชื่อว่าคู่นี้ทีมเยือนจะไม่แพ้ออกไปนะครับแต่โอกาสชนะเนี่ยถ้าจะเลือกนะครับจริงๆผมมองถ้าโอกาสมองสามแต้มเนี่ยผมคิดว่าโปลิสเทโร มีแรงกระหายและความกดดันมากกว่าถ้าเล่นไม่เกรงและสกอร์แรกมาเร็วนะครับหมายถึงว่าถ้าเจ้าบ้านขึ้นนำก่อนผมก็มองว่าสมุทรปราการเนี่ยก็จะเหนื่อยแต่ต้องดูว่าคู่นี้จะสนุกขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่านี่จะเป็นเกมที่น่าติดตามอีกหนึ่งคู่ในสัปดาห์นี้นะครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับคิดไซด์โค้งเก่งก่อนเกมขอให้ทุกคนดูบอลอย่างสนุกในช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางของ เอ ไอ เอส Play ซึ่งมีการถ่ายทอดฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้คุณจะดูได้เลยนะครับหกร้อยแมตช์ซึ่งตอนนี้เริ่มถ่ายทอดกันไปหลายลีกกันแล้วนะครับไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสามเนี่ยเดี๋ยวถ่ายในรอบเพลย์ออฟฟุตบอลหญิงได้ดูแล้วฟุตบอลชายเดี๋ยวรอหน่อยแล้วก็ฟุตซอลด้วยนะครับใครที่ใช้เบอร์โทรของ เอ ไอ เอส ดูได้เลยครบหกร้อยแมตช์แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เบอร์ของ เอ ไอ เอส เนี่ยนะครับคุณจะดูได้สองร้อยแมตช์ก็จะเป็นเกมสำคัญสำคัญที่ถ่ายคู่ขนานกับฟรีทีวีแต่เอาเป็นว่าเอาง่ายๆเลยนะครับคุณซื้อเบอร์โทรของ เอ ไอ เอส นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นแบบรายเดือนแบบเติมเงินอะไรคุณก็ซื้อไปเลยแล้วคุณสามารถรับชมได้หกร้อยแมตช์อันนี้คือเงื่อนไขที่ เอ ไอ เอส จัดให้ในปีนี้โดยที่ไม่เก็บค่าบริการรายเดือนเพิ่มเติมจากลิขสิทธิ์บอลครั้งนี้ที่ซื้อมามูลค่าค่อนข้างจะสูงแล้วก็สามารถที่จะเช็คข่าวได้เลยนะครับสองช่องทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play ดูโปรแกรมดูรายการพิเศษของเขาแล้วก็ Facebook เอ ไอ เอส Play ฟุตบอลก็ติดตามกันได้และทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ลาไปแล้วสวัสดีครับ